ครับสวัสดีครับพี่น้อง เกษตรกร ที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ที่รับฟังอยู่ในขณะนี้นะครับ มื้อนี้วันที่สิบเก้าตุลาคม พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ มื้อนี้ผมเอาเอกสารของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ มาเว้าสู่พี่น้องฟัง ในหลักเกณฑ์การ ช่วยเหลือ ด้านเกษตรผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินนะครับ พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หลักเกณฑ์นี้ใช้บังคับ วันที่เกิดภัยตั้งแต่วันที่หนึ่งกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กรณีด้านพืช ที่ทำการเพาะปลูก มีพืชตายหรือเสียหายจนบ่สามารถฟื้นฟูหรือเยียวยากลับสู่สภาพเดิมได้อีก ให้ช่วยเหลือตามจำนวนพื้นที่เพาะปลูกที่เสียหายจริง บ่เกินครัวเรือนละสามสิบไร่ ในอัตราดังนี้นะครับ หลักเกณฑ์นี้ก็คือต้องลงทะเบียน กับหน่วยงาน กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ก่อนเกิดภัยพิบัติเท่านั้นนะครับเด้อต้องลงทะเบียนซุ่มที่ลงทะเบียนก่อนนะ เมื่อเกิดภัยพิบัติแต่จะมาลงทะเบียนนี่บ่ได้ครับ ครับด้านพืช กรณีพืชที่ทำการเพาะปลูกพืชที่มี พืชที่ตายหรือเสียหายจนบ่สามารถฟื้นฟูหรือเยียวยากลับสู่สภาพเดิมได้อีก ให้ช่วยเหลือตามจำนวนพื้นที่เพาะปลูกที่เสียหายจริงนะครับ บ่เกินครัวเรือนละ สามสิบไร่ ในอัตราดังนี้ครับข้าว ไร่ละ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ บาท พืชไร่และพืชผัก ไร่ละ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทครับ ไม้ผล ไม้ยืนต้นและอื่นๆไร่ละ สี่พันสี่สิบแปด บาทครับ กรณีพื้นที่ทำการเพาะปลูกได้ถูกหินดินทราย หรือว่าซากวัสดุทับถมจนไม่สามารถให้เพาะปลูกได้ และหน่วยงานของรัฐบ่สามารถที่เข้าไปช่วยเหลือได้ดังกล่าวได้ ให้ช่วยเหลือเป็นค่าใช้จ่ายในการขุดลอกขนย้ายหินดินทราย ขนาดพื้นที่บ่เกินห้าไร่ ทั้งนี้ราคา บ่เกินไร่ละ เจ็ดพัน บาทครับ ถูกหินดินทรายพัดถม เยียวยา พื้นที่ไม่เกินห้าไร่ ทั้งนี้รวม ราคาไม่เกินไร่ละ เจ็ดพัน บาทครับ เขาเข้าใจนะครับเนาะ ได้ครับ สองด้านประมงครับ ให้ดำเนินการช่วยเหลือผู้เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำที่ประสบภัยพิบัติ ที่สัตว์ตายหรือสูญหาย ให้ดำเนินการช่วยเหลือเป็นเงินดังนี้นะครับ กุ้งก้ามกราม กุ้งทะเล หอยทะเล ไร่ละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ บาทนะครับ กุ้งก้ามกราม กุ้งทะเล หอยทะเล ไร่ละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ บาทนะครับ บ่เกินไร่ละบ่เกินไร่บ่เกินไร่ละห้าไร่ครับบ่เกินไร่ละห้าไร่นะครับ คิดเฉพาะ พื้นที่ที่เลี้ยง ไร่ละ สี่พันหกร้อยแปดสิบสอง บาท บ่เกินไร่ละห้าไร่นะครับ สัตว์น้ำที่เลี้ยงในกระชังบ่อซีเมนต์หรือที่เลี้ยงในลักษณะอื่นๆที่คล้ายคลึงกันตารางเมตรละสามร้อยหกสิบแปดบาท บ่เกินไร่ละแปดสิบตารางเมตรนะครับ อืมทั้งนี้ หากคิดคำนวณพื้นที่เลี้ยงแล้วผู้เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำที่ประสบภัยพิบัติรายใด จะได้รับการช่วยเหลือเป็นเงิน เป็นเงินที่ต่ำกว่า สามร้อยหกสิบแปดบาทนั่นให้ช่วยเหลือในอัตราไร่ละสามร้อยหกสิบแปดบาทครับ สาม ด้านปศุสัตว์ ให้ดำเนินการ ช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติในกรณีอัตรา จัดหาอาหารสัตว์วัคซีนและวัด เวชภัณฑ์ รักษาสัตว์ เพื่อการฟื้นฟูสุขภาพสัตว์เลี้ยง และการจัดหาอาหารสัตว์ ตามราคาท้องตลาดหรือตาม ความจำเป็น ตามความเหมาะสม การให้ความช่วยเหลือ กรณีแปลงหญ้า เลี้ยงสัตว์ของเกษตรกรตายหรือเสียหายจนไม่สามารถที่ฟื้นฟูหรือเยียวยากลับสู่สภาพเดิมได้นั้น ให้ดำเนินการช่วยเหลือเป็นเงิน ในอัตรา ไร่ละ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทครับแต่บ่เกินไร่ละ สามสิบไร่ครับ มานี่การให้ความช่วยเหลือกรณีสัตว์ตายหรือสูญหาย ให้ความช่วยเหลือตามจำนวนที่เสียหายจริง แต่บ่เกินการช่วยเหลือที่กำหนด โดยให้กำหนดช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติเป็นเงินดังนี้ครับชนิดสัตว์เลยครับ โค หรืองัว อายุน้อยกว่าหกเดือน อัตราตัวละบ่เกิน หนึ่งหมื่นสามพัน บาท เกณฑ์การช่วยเหลือต่อไร่ บ่เกินไร่ละห้าตัว อายุหกเดือนถึงหนึ่งปี อัตราตัวละ สองหมื่นสองพัน อายุมากกว่าหนึ่งปีถึงหกถึงสองปี อัตราตัวละ สองหมื่นเก้าพัน อายุมากกว่าสองปีขึ้นไป อัตราตัวละ สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ บ่เกินไร่ละห้าตัวนะครับเด้อ บัดนี้กระบือ หรือว่าควาย อายุที่น้อยกว่าหกเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท บ่เกินไร่ละห้าตัวคือกัน อายุหกเดือนถึงหนึ่งปี สองหมื่นสี่พัน บาท อายุมากกว่าหนึ่งปีถึงสองปี สามหมื่นสองพัน บาท อายุมากกว่าสองปีขึ้นไป สามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สุกร หรือว่าหมู อายุ หนึ่งถึงสามสิบวัน หนึ่งพันห้าร้อย บาท บ่เกินไร่ละสิบตัว หมูนี่บ่เกินไร่ละสิบตัวครับ อายุหนึ่งถึงสามสิบวัน หนึ่งพันห้าร้อย บาท อายุมากกว่าสามสิบวันขึ้นไป สามพัน บาทครับ แพะกับแกะ อายุหนึ่งถึงสามสิบวัน หนึ่งพันห้าร้อย บาท บ่เกินไร่ละสิบตัวครับตัวนี้ แพะแกะ อายุมากกว่าสามสิบวัน สามพัน บาทนะครับ ไก่พื้นเมืองหรือว่าไก่งวง อายุหนึ่งถึงยี่สิบเอ็ดวัน สามสิบบาท บ่เกินไร่ละสามร้อยตัว อายุมากกว่ายี่สิบเอ็ดวันขึ้นไป แปดสิบบาท ไก่ไข่ อายุหนึ่งวันถึงยี่สิบเอ็ดวัน สามสิบบาท อายุมากกว่ายี่สิบเอ็ดวันขึ้นไป หนึ่งร้อยบาท บ่เกินไร่ละหนึ่งพันตัว ไก่เนื้อ อายุหนึ่งถึงยี่สิบเอ็ดวัน ยี่สิบบาท อายุมากกว่ายี่สิบเอ็ดวันขึ้นไป อัตราตัวละห้าสิบบาท บ่เกินไร่ละ หนึ่งพันตัวนะครับ เป็ดไข่ อายุหนึ่งถึงยี่สิบเอ็ดวัน อัตราตัวละสามสิบบาท บ่เกินไร่ละหนึ่งพันตัว อายุมากกว่ายี่สิบเอ็ดวันขึ้นไป อัตราตัวละหนึ่งร้อยบาท บ่เกินไร่ละหนึ่งพันตัวคือกันครับ เป็ดเนื้อเป็ดเทพ อายุหนึ่งวันถึง ยี่สิบเอ็ดวัน อัตราตัวละสามสิบบาท บ่เกินไร่ละหนึ่งพันตัว อายุมากกว่ายี่สิบเอ็ดวันขึ้นไป อัตราตัวละแปดสิบบาท บ่เกินไร่ละหนึ่งพันตัว นกกระทา อายุ หนึ่งถึงยี่สิบเอ็ด วัน อัตราตัวละ สิบ บาท บ่เกินไร่ละ หนึ่งพัน ตัว อายุมากกว่า ยี่สิบเอ็ด วันขึ้นไป สามสิบ บาท บ่เกินไร่ละ หนึ่งพัน ตัว นกกระจอกเทศ อัตราตัวละ สองพัน บาท บ่เกินไร่ละ สิบ ตัว ห่าน อัตราตัวละ หนึ่งร้อย บาท บ่เกินไร่ละ สามร้อย ตัว ด้านการเกษตรอื่นให้ดำเนินการช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติดังนี้ การปรับเกลี่ยพื้นที่ด้านการเกษตรที่เป็นการบรรเทาความเดือดร้อนของผู้ประสบภัยพิบัติ ค่าใช้จ่ายในการดำเนินการ ปรับเกลี่ยพื้นที่ทำการไถพรวน การก่อสร้าง คันดินเพื่อการเพาะปลูก หรือประกอบกิจกรรมด้านเกษตรที่เป็นการบรรเทาความเดือดร้อนของผู้ประสบภัยพิบัติ ให้ช่วยเหลือ ค่าใช้จ่ายโดยเหมาจ่าย โดยช่วยเหลือพื้นที่ที่เสียหายจริงในอัตราไร่ละ แปดร้อย บาทนะครับ เกลี่ยพื้นดินถมพื้นดินไร่ละ แปดร้อย บาท การปรับเกลี่ยพื้นที่นาเกลือทะเลที่เป็นการบรรเทาความเดือดร้อนของผู้ประสบภัยพิบัติ ค่าใช้จ่ายในการดำเนินการปรับปรุง ที่ทำนาเกลือทะเล ให้ช่วยเหลือตามจำนวนพื้นที่ที่เสียหายจริง ในอัตราไร่ละ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ บาท บ่เกินครัวเรือนละ สามสิบ ไร่ ครับ เป็นเอกสารเป็นประกาศมาจาก กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับ ก็มีเรื่องชี้แจงให้พี่น้องเราฟัง ส่ำนี้นะครับ สวัสดีครับ